เคล็ดลับชีวิต เล่าให้น้องฟังหน่อยสิครับว่าทำยังไงถึงดูแลตัวเองได้ดีขนาดนี้
เนี่ยหนูต้องปรึกษาอาจารย์นะ
นี่เดี๋ยวนี้เดินสายไปนะ ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนถามว่าทำยังไงดูแลสุขภาพยังไง
ค่ะ เนี่ยค่ะ
กลายเป็นวิทยากรดูแล
ด
นั่นีน่ะนะ
สุขภาพ แล้วเป็นคนมีบุคลิกอะไรอย่างเงี้ย
เล่าให้หนูฟัง ค่ะ
แล้วแต่หลายคนก็ต้องเข้าใจนะว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปไหนเนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ดูแลรักษาสุขภาพจริง ๆ
ค่ะ
อืม
อายุจะเข้าเลข7แล้ว ถ้าไม่ดูแลตัวเองมันจะได้แบบนี้ไหม
อุ้ย
น้องพีเคก็เห็นพี่มาตั้งนานนานแล้วเห็นในวันที่พี่แย่เพลพลา
นานมากครับ วันนี้สวยสุด
นะ
แย่มากช่วงนั้นน่ะ
แต่ถามจริงจะเลข7จริงเหรอคะเนี่ย
จะเลข7แล้วค่ะ เมื่อก่อนนะคะ เลข7ไม่เท่าไหร่นะคะ อมโลกไว้เต็มไปหมดเลย
เครียดอีก
หนอ
วันนี้นะคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพมาฝากคุณผู้ชม
ค่ะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปไหนมาไหนนะคะ จะบอกกับคนทุกคนเลยว่า ระวัง อย่ารับประทานหวานมาก
อืม
ค่ะ
อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานอะไร เพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้าเรามีอายุเสร็จน่ะออกกำลังกายน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอ
อืม
มีความเครียดสังคมน้อยไม่ออกกำลังกาย
ค่ะ
ไปไปมาๆก็บวมเผอะแล้วดูแก่ไปหมดเลย
จริง
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่อยากให้ทุกคนกลายเป็นผู้สูงวัย
จริง ค่ะ
อืม
และขาดบุคลิกภาพและไม่มีความสดใสในชีวิต
ค่ะ
เตือนนะคะ รู้ไหมว่าคนไทยอ่ะ รับประทานน้ำตาลวันหนึ่งนะขอโทษนะคะ นี่1 2 3 4 5 ถ้วยนี้เลย
บ้าต่อคนเหรอ
5 ถ้วย
เอาฟังสิคะ ดื่มกาแฟเย็น
ค่ะ
นะคะ1ถ้วยนั่นน่ะเท่ากับเท่าไหร่รู้ไหมคะ6ช้อนชา
อุ้ย
6 5 30ทำไมคะถ้วยแรกเป็นกาแฟตอนเช้า
อ่า
ตอนสายนะคะรับประทานก๋วยเตี๋ยวเอาใส่น้ำตาล
อ๋
ค่ะ
ตอนบ่ายชาดำเย็น
อ
อุ้ย
พอตกตอนเย็นบ่ายๆนะง่วงมากๆไอติมสักแท่งหนึ่ง
นี่ไง
ตกค่ำอีกมีขนมอีกมีอะไรอีกบางคนมีเครื่องดื่มอย่างเธอเครื่องดื่มก็มีน้ำตาลนะ
อ๋อเหรอเพิ่งรู้
อ่
โอ้โ
คะ
า
ห
วันหนึ่งกาแฟเยอะขนาดนี้ขอโทษใส่น้ำตาลเยอะอย่างนี้ถ้ากับเดินไปเดินมาเนี่ยเลือดของเราเนี่ยก็ฉ่ำไปด้วยน้ำตาล
จริง
you are what you eat
โอ้โห
อืมจริง
คุณรับประทานน้ำตาลมากตัวก็มีแต่น้ำตาล
ค่ะ
อืม
การมีน้ำตาลมากทำให้คุณเปลี่ยนจากน้ำตาลกลายเป็นไขมันได้ก็อ้วนได้
อืม
เพราะฉะนั้นเริ่มต้นตอนเช้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยลดปริมาณน้ำตาลตั้งแต่เช้าเลย
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ดื่มกาแฟค่ะนี่ไม่ได้มานั่งขายของนะคะ
ค่ะ อืม
แต่แนะนำ
ค่ะ
อันนี้เป็นวิธีการง่ายที่สุดที่เราจะลดปริมาณน้ำตาลก็คือ ดื่มกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาล
อ่า
อืม
แต่ทุกคนก็ต้องมาถามว่าเอ๊ะแล้วกาแฟไม่ใส่น้ำตาลขอโทษนะคะ มันกินลงเหรอคะ
เออมันอร่อยป่ะอาจารย์
อร่อยเหรอคะ
นี่ไงกาแฟมันจะต้องหอมใช่ไหม
เนี่ย ค่ะ
และที่สำคัญจะต้องรสชาติถูกใจ
ใช
คอกาแฟจะรู้ว่าถ้าใครไปซื้อกาแฟมานะ
่
แล้วเสร็จแล้วมานั่งรับประทานเสร็จแล้วอุ้ยตายมันไม่อร่อยมันไม่หอม ก็เททิ้งใช่ไหมคะแต่นี่ขอโทษนะคะนี่
ใช่ค่ะ
ละลายง่ายมาก
แล้วนี่อาจารย์เพชรจะบอกว่าเจ้ากาแฟ
อืม
Cordy เนี่ยมันไม่มีน้ำตาล
จ้ะ ไม่มีน้ำตาลแต่หวาน
อ้าวแล้วรสชาติอ่ะ อ๋อแต่หวาน
หวานเพราะว่าเขาใส่อินูลิน เจ้าอินูลินเนี่ยเป็นผลที่ได้จากการผลิตน้ำตาลทรายอินูลินจะมีไฟเบอร์
ค่ะ
อืม
ค่ะ
รับประทานเสร็จแล้วระบบขับถ่ายของเราจะดีแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราอิ่มนะคะ
อ่าช่วยอีก
อื
ขอประทานโทษ
อืม
ม
นะคะ ไม่รู้ขออนุญาตหรือเปล่า แต่ฉันขออนุญาตจิบได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พอดีหิวน้ำมากเลยอ่ะ
เน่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 
<laughs>
มาบิ้วให้เราอยากกิน
สักนิด
มันหอมมากคุณผู้ชมเจ้าขาหอมมาก
อุ้ยหอมด้วยนะเนี่ย หอมเชียร์
มันไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ
ค่ะ
อืม
ที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมรู้ไหมมันมีสารสกัดจากถั่งเช่าและเห็ดหลินจือด้วย
อืม
ในหนึ่งซองเนี่ย หวานเรียบร้อยโดยไม่มีน้ำตาล เพราะฉะนั้นมันให้กำลังงานเพียงแค่ 50 กิโลแคลอรี่
โอ
แล้วก็ยังมีวิตามินอีกมากมายทีเดียวต้อง
้
8-9 ชนิด
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นทันทีที่คุณดื่มกาแฟถ้วยนี้ มันไม่ใช่ทำลายสุขภาพกลับดีต่อสุขภาพอีกนะคะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ชอบมาก
อืม
แล้วอาจารย์รู้จักได้ไงเนี่ย
เลย อาจารย์วิโรจน์แนะนำ
อ๋
อ๋อ
อาจารย์วิโรจน์นี่เขาเซียนอยู่แล้วเรื่องถั่งเช่ากับเห็ด
อ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
หลินจือสกัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ก็เอามาใส่แล้วคุณผู้ชมขาไม่ต้องตกใจนะคะอุยตายไปใส่ถั่งเช่าใส่เห็ดหลินจือกลิ่นคงเป็นสมุนไพรกินไม่ลงละสิ่คะ
ใช
มีไหม
บางคนกลัว
ขอโทษนะคะไม่มีกลิ่นสมุนไพรออกมาเลยนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม ค่ะ
วันนี้พวกเราถึงได้มีชีวิตที่มีความสุขมากแล้วก็กลับมี energy เริ่มต้นลดน้ำตาลจากกาแฟตอนเช้า
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็เริ่มลดน้ำตาลในถ้วยอื่นๆถ้วยอื่นๆไปเริ่มออกกำลังกายแล้วก็เริ่มไปรับประทานอาหารที่ถูกสุขอนามัยนอนหลับให้เพียงพออุ๊ยแป๊บเดียวเองนะชีวิตของเราก็จะดูดีขึ้นน่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ นะ
แต่ดูดีขึ้นจริงดีขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะมาก
เราก็จะกลับมามีความสุขอะใช่ไหมคะ
พอลดน้ำตาลลงเราอาจจะพุงหายไปหน่อยนึงนะ
ใช
ก็เนี่ย
่
เราก็จะมีความสุข
ลดยากมากเลยเนี่ยอิจฉาคนนี้จังเลยอ่ะเขาดูแลตัวเองดี
ไม่ต้องอิจฉาค่ะอาจารย์หุ่นเสียมากเลย
แต่ของน้องหนูก็กำลังจะท้องใหญ่ขึ้นนะคะ
หนู <chuckles> น่ากลัวมากเลยค่ะคนนี้
เราจะแข่งกันไหมคะเนี่ยยังไงก็ตามคุณผู้ชมค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะบอกว่าดื่มจริงๆนะคะตัวเอง
<laughs> ค่ะ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเชื่ออาจารย์ยิ่งศักดิ์เสร็จแล้วก็ลองดื่มดูแล้วไม่ได้ผลดีอย่างที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์มาพูดนี่เจอกันก็ด่าทอกันได้นะคะแต่เดียนก็ด่ากลับนะคะเดียนสู้อะค่ะ
อืม <laughs> ขนาดนั้นเลยอะ
<laughs> อยากบอกคุณผู้ชมว่าถ้าไม่ดีจริงอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะไม่มาพูดเลย
<laughs> ขนาดนั้นเลย
เอออันนี้